เอาละครับสวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าชุดโครงการในโกดังฟุตบอลครับเราแตกไปสองชุดครับแรกต้องบอกเลยครับบอลใส่เดี่ยวๆครับสวยงามตามท้องเรื่องก็หลายคู่เช่นกันครับนอกเหนือจากหน้าช่องที่ให้ไว้สำหรับวันนี้ครับต้องบอกได้เลยครับยังอยู่ในนามของทีมชาติครับเนชั่นลีกครับเพราะฉะนั้นครับต้องบอกได้เลยว่าเราอยู่กันในกลุ่ม เอ ครับเราไปกันที่คู่ของฝรั่งเศสครับเจอกับในทีมชาติของเบลเยียมครับคู่นี้น่าสนใจต้องบอกได้เลยครับในกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะเบลเยียมนำเป็นจ่าฝูงนะครับแข่งหนึ่งชนะหนึ่งแล้วก็ยิงได้ถึงสามประตูกันเลยทีเดียวนะฮะเสียไปหนึ่งนะครับฝรั่งเศสครับอยู่ในอันดับสามของกลุ่มนี้ครับและห้านัดหลังสุดในการเคยเจอกันมาครับต้องบอกว่าฝรั่งเศสชนะไปถึงสามครั้งและก็เสมอไปหนึ่งครับและก็จบที่เบลเยียมชนะไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดในการเคยเจอกันมาในศึกฟุตบอลยูโรครับฝรั่งเศสชนะเบลเยียมไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเพราะฉะนั้นครับโมเมนตัมในวันนี้ครับในบ้านของฝรั่งเศสครับต้องบอกได้เลยว่าฝรั่งเศสนะครับในนัดที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าพ่ายคาบ้านนะฮะแพ้ให้กับในทางด้านของทีมชาติอิตาลีไปสามประตูต่อหนึ่งครับและต้องบอกได้เลยว่าวันนี้ฝรั่งเศสจะผิดฟอร์มไม่ได้นะฮะฝรั่งเศสผิดฟอร์มไม่ได้ถ้าผิดฟอร์มโดนในทางด้านของเบลเยียมแน่นอนเพราะเบลเยียมเนี่ยนะครับไล่ทุบในทางด้านของอิสราเอลมาต้องบอกว่าไม่ธรรมดาสามประตูต่อหนึ่งครับสำหรับในทางด้านของเบลเยียมโมเมนตัมวันนี้ครับเชื่อว่าฝรั่งเศสครับจะอยู่ในรูปเกมของ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับส่วนในทางด้านของเบลเยียมครับจะอยู่ในรูปเกมของ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันเพราะฉะนั้นเกมจะวัดกันในแดนกลางและหน้าใครทำได้ดีกว่ากันทีมนั้นเอาไปครับโดยส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ยนะฮะถ้ามองจากในทางด้านของสถิติหรือว่าวัดกันด้วยคุณภาพทีมฝรั่งเศสนี่ครับเกมรุกดูดุดันแต่เบลเยียมเป็นบอลเคาะขึ้นเรื่อยๆเอาจริงๆแล้วคู่นี้สูสีมากครับแต่ขอฟันเลยครับขอฟันอยู่ในทางด้านของฝรั่งเศสทั้งใจครับสำหรับวันนี้ครับทับตาไก่ครับว่าจะเชือดเฉือนในทางด้านของเบลเยียมได้ครับบอลมันต้องมีแพ้ทางกันบ้างแหละเพราะฉะนั้นยึดใจไปที่ฝรั่งเศสครับและเราไปดูคู่ที่สองครับคู่ที่สองที่หยิบยกมาก็คือในทางด้านของอิสราเอลเจอกับในทางด้านของอิตาลีคู่นี้เนี่ยเอาจริงๆเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายนะฮะอิสราเอลพ่ายให้กับในทางด้านของเบลเยียมมานะครับและอิตาลีไปชนะฝรั่งเศสมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งสิ้นครับสำหรับศึกฟุตบอลคู่นี้ครับยึดใจอิตาลีครับมีโอกาสชาติหน่อยๆมีโอกาสจังหนับครับใส่ให้ยับบวกให้ยับแตกๆกันไปครับสำหรับวันนี้ครับ นอกเหนือจากแนวทางหน้าช่องแล้ว ยังมีในโกดังฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการสามชุดโครงการสี่ บอลสูงแรกสี่สิบห้านาทีลองเข้าไปสัมผัสกันในโกดังฟุตบอลดูครับ แอท พี เค เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ผมขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปลองเข้ามาเจอกันในโกดังฟุตบอลดูครับเสื้อกีฬาเกรดพรีเมียมเรายังจัดส่งถึงบ้านให้พี่ๆเพราะฉะนั้นครับเปิดใจเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆเปิดมุมมองใหม่ๆกิจกรรมเยอะแยะมากมายในโกดังฟุตบอลเราเข้ามาร่วมกิจกรรมกันในโกดังฟุตบอลได้ครับเราบรรดาพี่ๆทั้งหลายเพราะฉะนั้นครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสองตัวนี้ยึดใจไปที่ทัพตาไก่ฝรั่งเศสครับและยึดใจไปที่อิตาลีครับชาติงหน่อยเพื่อนแก้วเจรจาวันนี้ขอลาไปก่อนและกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ